สวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ ผมโอพอเพียงครับ วันนี้ ร้านค้าชุมชนดีมีรอยยิ้มบ้านห้วยปลาดุก เกิดมีมิติการประชุมกลุ่ม ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิด เพื่อที่จะขยับขยื่นกิจการโดยจะสร้างกิจกรรมในกลุ่ม ให้เกิดอาชีพ เกิดการจ้างงาน เกิดการมีรายได้เพิ่ม ชุมชนเข้มแข็ง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของห้วยปลาดุกดีขึ้น เหตุเรื่องในวันนี้ก็มีอยู่ว่า เราจะทำยังไงให้ได้ตังค์ เราจะทำยังไงให้เด็กอยู่กับบ้าน เราจะทำยังไงให้เกิดการขยื่นในมิติของ บี ซี จี ครับ หัวข้อที่จะคุยในวันนี้มีอยู่สี่หัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ ให้สมาชิกกลุ่ม สิบ ท่านไปทำแปลงที่ Work from Farm จัดการเรื่องต้นน้ำ และให้สมาชิกต้นแบบ สิบ ท่านนี้มาจัดการกลางน้ำที่ร้านค้าชุมชนคือกระบวนการแปรรูป และ จัดการระบบค้าขายออนไลน์ด้วย Facebook Fanpage YouTube และ YouTuber เพื่อ ให้กิจกรรมดังกล่าวสร้างกิจการให้ทุกท่านมีรายได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ